สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
แดน 6 แดนความมั่นคงสูงของเรือนจำกลางเขาบิน อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ถูกสร้างให้เป็นแดนความมั่นคงสูงสุด หรือ Supermax แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
ทุกห้องจะมีกล้องหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าที่ก็จะอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงตรงนี้ ถ้าเขาทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นหมดเลย
ประตูแดน Supermax เปิดรับนักโทษที่มีประวัติการค้ายาเสพติดในเรือนจำ โดยจะแยกประเภทคุมขังในห้องขังรวมและห้องขังเดี่ยวสำหรับนักโทษหัวโจก นี่ห้องรวมเหรอคะ และสำหรับ The Reporter ที่ขอสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกในห้องขังเดี่ยวเรือนจำ Supermax อันนี้จะพามาส่งเข้ามาสัมผัสบรรยากาศภายในห้องนอนเดี่ยว
ครับ เปิดประตู193
เต็มที่เลย
ค่ะ
ตามสบายเลย
ขออนุญาตเข้าไปลองดูบรรยากาศภายในห้องนอนเดี่ยวนะคะ
ตามสบายเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยครับ ผมปิดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ พบกับ The Reporter ทุกเรื่องราวของข่าวกับนักข่าวตัวจริง กับดิฉันฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporter วันนี้อยู่ภายในห้องนอนเดี่ยว หรือห้องขังเดี่ยว ในเรือนจำความมั่นคงสูงสุด หรือ Supermax ในเรือนจำกลางเขาบินจังหวัดราชบุรี วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาติดตามชีวิตของผู้ต้องขังในห้องขังเดี่ยวภายในเรือนจำ Supermax ค่ะ ในห้องนี้ค่ะเขาก็มี เหมือน เตียงนอนนะคะสแตนเลสให้มี โถ เข้าห้องน้ำ จริงๆแล้วผู้ต้องขัง ในเรือนจำ Supermax ที่ถูกอยู่ในห้อง นอนเดี่ยวหรือห้องขังเดี่ยวเนี่ยนะคะทุกคนจะไม่สามารถเอารองเท้าหรือเสื้อผ้าส่วนตัวอะไรมาได้เลยค่ะทุกคนจะใส่เสื้อผ้าจากทางเรือนจำจัดให้สิ่งของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันสบู่ก็อยู่ที่ทางเรือนจำจัดให้เสื้อผ้าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเก็บไปซักให้นะคะนี่เป็นระบบน้ำนะคะ จะกินน้ำจะล้างหน้า นะคะ ก็เป็นน้ำที่นี่ทั้งนั้น
วินาทีแรกที่ประตูห้องขังเดี่ยวถูกปิดลง The Reporter ตั้งคำถามกับตัวเองทันทีว่าจะทำอะไรได้บ้าง ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ห้องนี้
แต่ถ้าคนเหล่านี้เขาไม่รู้จักที่จะแบบ ควบคุมจิตใจเขาบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะที่อยู่ในห้องนี้แล้วแบบนานๆแล้วจะเกิดความเครียด
ขณะที่ The Reporter สำรวจสภาพภายในห้องขังเดี่ยว ทุกความเคลื่อนไหวจะถูกถ่ายทอดผ่านกล้องวงจรปิด และอยู่ในสายตาของผู้คุม เช่นเดียวกับผู้ต้องขังทุกคนในห้องขังเดี่ยว ไม่ว่าจะนั่ง จะนอน ออกกำลังกาย ขับถ่าย อาบน้ำ หรือหากต้องการสื่อสารกับผู้คุม ผู้ต้องขังทำได้เพียงการแสดงสัญลักษณ์ผ่านกล้องวงจรปิด เช่นการขอน้ำดื่ม ผู้คุมจะประกาศผ่านเสียงตามสาย ให้เจ้าหน้าที่จะส่งให้หน้าห้องพักทันที
ผู้ต้องขังชั้น 4รับทราบแล้วต้องการน้ำรับทราบแล้ว
ผู้ต้องขังในห้องขังเดี่ยว ไม่สามารถส่งเสียงในการสื่อสารได้ ไม่สามารถใช้ปากกาหรือกระดาษเขียนข้อความได้ เพราะจะไม่ได้รับอนุญาตให้นำสิ่งของใดๆเข้าไปได้ แม้แต่หนังสือ นี่คืออิสรภาพที่คุณจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรได้เลยในห้องขังเดี่ยว นอกจากการรับประทานอาหารที่เจ้าหน้าที่จะนำมาจัดส่งให้ตามเวลา การนั่ง การนอน การออกกำลังกาย และการพูดคนเดียวแบบนี้
นี่เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งค่ะที่ได้มาสัมผัสความรู้สึกของการสูญเสียอิสรภาพและการถูกคุมขังอยู่ในห้องนอนเดี่ยวการถูกขังเดี่ยวนะคะซึ่งแน่นอนค่ะผู้ต้องขังที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่กรมราชทัณฑ์คาดหวังนั่นคือการที่เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นคนดีและก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการกระทำผิดอีกนะคะ The Reporter ช่วงหน้ามาติดตามค่ะว่าเพราะเหตุใดทำไมต้องมีเรือนจำความมั่นคงสูงสุดหรือ Supermax ค่ะ
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา
ไม่มีอิสรภาพในห้องขังเดี่ยว คือคำตอบที่ The Reporter ได้รับจากประสบการณ์ครั้งแรกในห้องขังเดี่ยว แดนความมั่นคงสูงสุด หรือ Supermax เรือนจำกลางเขาบิน จังหวัดราชบุรี
สำหรับการรับประทานอาหารในเรือนจำ Supermax ผู้ต้องขังในห้องนอนรวมจะมาทานรวมกันในห้องนี้ค่ะ ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองไม่มีเจ้าหน้าที่มาให้บริการ และจะไม่มีการพบกับเจ้าหน้าที่ ทุกอย่างจะถูกควบคุมผ่านกล้องวงจรปิด และระบบเสียงตามสายจากห้อง control ค่ะ
เชิญที่นอนผู้ต้องขังทุกคนรับประทานอาหาร
ไม่มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คุม คือคำตอบที่ The Reporter ได้รับจากการติดตามพฤติกรรมผู้ต้องขังในห้องขังรวมเรือนจำ Supermax
ข้าพเจ้ารับสถานนี้ เพื่อประทังชีวิต ของ ข้าพเจ้า เป็นผู้มีกรรม เป็นของตน จึงต้องรับผลของกรรมนั้น
แม้จะให้ทานอาหารร่วมกันในห้องกิจกรรม แต่ผู้ต้องขังในห้องขังรวมจะไม่มีโอกาสพบกับผู้คุม เพราะการจัดส่งอาหาร ผู้คุมจะนำส่งผ่านลิฟต์ เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร ผู้ต้องขังจะต้องจัดเวรสับเปลี่ยนกันรับผิดชอบ ตั้งแต่การตักอาหารจนถึงการล้างจาน นี่คือความต่างระหว่างผู้ต้องขังที่ถูกขังเดี่ยว กับผู้ต้องขังที่ถูกขังรวมซึ่งสามารถมาออกกำลังกายได้วันละ1ชั่วโมง
สำหรับผู้ขังนอนรวมเราจะให้ลงมา วันละ1ชั่วโมงนะครับเราก็หมุนเวียน แต่ละห้องไปวันละ1ชั่วโมงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาโอเคกับทางเรือนจำไหมให้ความร่วมมือกับทางเรือนจำเรื่องกติกาที่เรา กำหนดให้ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็3 เดือนเราก็จะมีคณะกรรมการจำแนกประเมินลงถ้าเขา มีความประพฤติดีให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีเราก็จะประเมินลงไปอีกระดับหนึ่งคือไปประเมินลงอาจจะคณะกรรมการอาจจะพิจารณาว่าให้ควรลงไปตามแดนต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่า3 เดือนนี้คุณยังต้องแก้ไขปรับปรุงตัวต่อไปเราก็ให้6 เดือน นะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็1 ปีแต่ก็อยู่ที่พฤติกรรมของเขา
นี่เป็นบรรยากาศภายในห้องนอนรวมของเรือนจำ Supermax นะคะ ภายในก็จะเป็นลักษณะโล่งๆแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ทางเรือนจำเราก็เลยจัดให้กลางคืนมีการสวดมนต์แล้วก็ติด
พระบรมฉายาลักษณ์
พระบรมฉายาลักษณ์ไว้แล้วก็พระพุทธชินราชแล้วก็ที่สำคัญคือให้เขามีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเราต้องพยายาม
ค่ะ
พัฒนาจิตใจเขาให้เขา
ค่ะ
มา กลับตัวกลับใจเป็นคนดีให้ได้
ค่ะ
กฎเหล็กให้ผู้ต้องขังในห้องขังรวมร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและต้องสวดอิติปิโสให้ได้ เป็นกฎที่ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเขาบินตั้งขึ้นเพื่อคาดหวังว่าธรรมะจะช่วยขัดเกลาจิตใจของผู้ต้องขังระหว่างสูญเสียอิสรภาพในเรือนจำ Supermax เป้าหมายการควบคุมผู้ต้องขังในเรือนจำ Supermax คือการตัดวงจรผู้ค้ายาเสพติดในเรือนจำ และการควบคุมพฤติกรรมผู้ต้องขังให้กลับตัวกลับใจประพฤติแต่ความดีเพื่อจะได้ไม่ต้องสูญเสียอิสรภาพ แต่นอกเหนือจากเทคโนโลยีสิ่งที่ควบคุมยากนั่นคือใจคน การคุมเข้มเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้บัญชาการเรือนจำกลางเขาบินต้องคุมเข้ม
เราเป็นข้าราชการเนี่ย ต้องทำงานเพื่อประเทศชาติเจ้าที่ที่ทำงานอยู่เรือนจำเนี่ยจะต้องอดทนและเข้มแข็งเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนไม่อดทนไม่เข้มแข็งเนี่ย ถ้าใจอ่อน ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย นโยบายท่านอธิบดีว่าถ้าพวกเราทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดกับโทรศัพท์เนี่ย ให้ลงโทษสถานหนักนะครับแล้วก็ให้ย้ายออกจากบ้านพักภายใน3 วันท่านบอกว่าต้องให้ครอบครัวเดือดร้อนด้วย เพราะฉะนั้นฝากพวกเรานะครับ
นี่คือประสบการณ์จากห้องขังเดี่ยวของฐปณีย์ เอียดศรีไชย ประสบการณ์2วันในแดนความมั่นคงสูงที่คุณจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันตลอด 24 ชั่วโมง ที่ที่ไม่ใช่ใครจะมานอนได้ง่ายๆ และไม่ใช่ที่ที่คนดีสมควรนอน เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณเข้าสู่ห้องนี้ คุณคือผู้กระทำผิด และจะไม่ได้รับอิสรภาพใดๆเลยจาก Supermax ทั้งหมดนี้คือเรือนจำความมั่นคงสูงสุด Supermax ในเรือนจำกลางเขาบินจังหวัดราชบุรีใน The Reporter ทุกเรื่องราวของข่าวกับนักข่าวตัวจริงพบกันทุกวันอาทิตย์ 21:45 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สองเท้ากับหนึ่งหัวใจ เดินทางสู่จุดหมายความจริงมันอยู่ที่ใด จะยากจะเหนื่อยเท่าไรก็จะไปสอหา